แต่ว่ามันได้กินข้าวไปทำงานโมใครอยากกินข้าวอีสมศรี <laughs> แต่ว่ากินอยากกินหม่วงเนาะเออ วันนี้ก็เลยจะทอดไข่เจ้า ทอดไข่ใส่พริกหนุ่ม ใส่พริกสดอร่อยนะ ใครไม่เคยต้องลองเจ้า มีคนบอกว่าสมศรีใจกระทะคุ้มมาก คนหะมันแล้วแต่คนน่ะเนาะ กระทะใบใหม่ก็มีแต่มันชอบใจเจ้า ชอบใจใบเก่าๆ <laughs> แปลก ไฟเป็นเหมือนสมศรีฟ่อง สมศรีชอบใจใบเก่าๆนี่เจ้า ใบใหม่ก็ไม่ชอบนะ ถามว่ามีมีเจ้า ไข่เจียว ใส่พริกสด ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี แล้วก็ใส่ชูรสแค่นี้แหละเจ้า สมศรีชอบว่ามันกรอบๆนะ สมศรีจะกลับด้าน ถ้าใครไม่กลับด้านมันก็จะฉ่ำไปหน่อยนะไข่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ กินข้าวเจ้า วันนี้ ไข่เจียว ใส่พริกหนุ่ม น้ำพริกแมงดาเจ้า สมศรีกินเผ็ด ใส่พริกป่นไปอีกนิดนึงหมูจะกินอย่างเนาะ กินข้าวด้วยกันเจ้า น้ำพริกแมงดาปลาย่าง สั่งได้นะเจ้า ครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ มีเก็บเงินปลายทาง สั่งได้นะคะ ทักข้อความเลยเจ้า ชัวพลัดแล้วก็มีนะ ทักข้อความเลยเจ้า ใครสนใจ ถามได้ ไม่สั่ง มันซื้อก็เป็นอย่างเจ้า ทักข้อความได้ โฆษณานักมันได้เนาะ เอ ไอ มันปิดกั้นทักมาถามได้เลยเจ้า มันต้องเกรงใจ มากินข้าวด้วยกัน ทอดไข่ใส่พริกหนุ่มล้ำนะปลาดุกย่าง น้ำพริกแมงดาปลาดุกย่างข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีหน่อย ฮ้อน ควันออกจุงๆดู มันฮ้อนอยู่ มีกะเพ ผักสลัด เนาะ ลำอันเนี้ย ข้าวลำแบบว่า เนาะ <coughs> ลำนะทอดไข่กินกับน้ำพริกแมงดา เนาะ เหมาะเจ้า <coughs> ใผสนใจ๋สั่งเขาทักข้อความได้เลยนะเจ้า มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไปละเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจ้า กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ